สวัสดีค่ะ ครูแอนจากเพจครูแอน ParentCoach นะคะ วันนี้ครูแอนจะมาพูดคุยกับคุณพ่อคุณแม่ถึงในเรื่องของ 7 ทักษะเพื่อการอยู่รอดในอนาคตนะคะ ซึ่ง 7 ทักษะเนี่ยค่ะ เรามักจะได้ยินนักวิชาการของประเทศไทยเนี่ยค่ะที่นำมาใช้พูดและใช้ในการสื่อสารกับผู้ปกครองอยู่เรื่อยๆค่ะ แต่โดยความเป็นจริงแล้วค่ะ 7 ทักษะอันเนี้ยนะคะ ได้มีการเขียนขึ้นในหนังสือชื่อ The Global Achievement Gap นะคะ ซึ่งเป็นหนังสือที่เขียนขึ้นโดยคุณโทนี่แวกเนอร์ซึ่งเป็นนักวิจัยนะคะทำการวิจัยเกี่ยวกับเรื่องของการศึกษาในอนาคตว่าจริงๆแล้วเนี่ยเด็กๆควรจะเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไรเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับโลกอนาคตที่มีการเปลี่ยนแปลงไปเนี่ยแตกต่างจากยุคปัจจุบันที่ เราได้เคยเรียนรู้กันมาค่ะ 7 ทักษะอะไรที่เด็กๆเนี่ยควรจะเรียนรู้และเตรียมพร้อมเอาไว้สำหรับอนาคต ในโลกที่เป็นยุคของความรู้ ในโลกที่เป็นยุคของอินเทอร์เน็ต ในโลกที่เป็นยุคของการที่จะมีการเปลี่ยนแปลงอยู่อย่างรวดเร็วและตลอดเวลาไม่เหมือนกับโลกในปัจจุบันหรือในสมัยอดีตที่คุณพ่อคุณแม่เติบโตขึ้นมานะคะ โดยที่โทนี่แวกเนอร์คนนี้ค่ะเป็นนักวิจัยนะคะ แล้วก็ มาเขียนหนังสือ The Global Achievement Gap นะคะ แล้วก็มาพูดใน TEDx ด้วยเหมือนกัน ซึ่งเราสามารถที่จะเปิดหาฟังได้ผ่านทาง YouTube นะคะ คนอยากนำ quote ของคุณโทนี่แวกเนอร์มาพูดให้ฟังด้วยนะคะ ซึ่งคุณโทนี่พูดว่า Today knowledge is free นะคะ ปัจจุบันนี้แล้วเนี่ยความรู้เป็นสิ่งที่ฟรีค่ะ ไม่มีค่าใช้จ่าย It's like air นะคะ มันก็เหมือนกับอากาศซึ่งมีอยู่ทั่วๆไป มันอยู่ทั่วๆไปเต็มไปหมดเลยนะคะ It's like water มันก็เหมือนกับน้ำที่เราใช้ดื่มกินคือมีอยู่ทั่วไปเห็นได้เป็นเรื่องปกติเลยค่ะ ความรู้ There is no competitive advantage นะคะ to knowing more than the person next to you ก็คือว่าตัวคุณและคนอื่นๆ รอบๆข้างคุณก็รู้พอๆกันค่ะ สมัยก่อนเนี่ยทำไมเราถึงต้องเรียนหนังสือ เพราะว่าครูเรียนหนังสือมาก่อนเรา ครูมีความรู้ ดังนั้นนักเรียนจึงต้องเรียนหนังสือต่อจากครู เพื่อนำความรู้จากครูมาใช้ในการที่จะเรียนรู้และพัฒนาตัวเอง แต่ปัจจุบันนี้ค่ะ คนที่อยู่ข้างๆคุณก็รู้พอๆกับคุณ หรือแม้แต่ว่าเราสามารถที่จะเรียนรู้ได้มากกว่าคุณครูของเราด้วยซ้ำค่ะดังนั้นเองไม่ได้หมายความว่าความเป็นครูจะรู้มากกว่านักเรียน ความเป็นคุณพ่อคุณแม่จะรู้มากกว่าเด็ก ๆ ไม่ใช่แล้วนะณตอนนี้คุณพ่อคุณแม่ก็เด็กๆอาจจะรู้มากกว่าคุณพ่อคุณแม่ด้วย เด็กๆอาจจะรู้มากกว่าคุณครูด้วย เด็กๆแต่ละคนเนี่ยค่ะ รู้เนี่ยค่ะ แต่ละคนมีความรู้สามารถที่จะรู้ได้มากมายค่ะ เพราะความรู้อยู่ทั่วๆไปค่ะ ไม่มีความแตกต่างกันเลยนะ ในการที่จะมีความรู้มากกว่าคนที่อยู่ข้างหน้าคุณ คือตัวคุณกับคนอื่นๆ สามารถที่จะหาความรู้ได้เท่าเทียมกันนะคะ The world doesn't care what you know โลกนี้ไม่ได้สนใจหรอกว่าคุณรู้อะไรนะคะ What the world cares about is What you can do with what you know นะคะ สิ่งที่โลกเนี่ยให้ความสนใจก็คือว่าคุณได้ทำอะไรกับสิ่งที่คุณได้เรียนรู้ไปล่ะ เหมือนอย่างตัวครูแอนค่ะ สนใจในเรื่องของการเลี้ยงลูก parenting นะคะครูแอนรู้อยู่คนเดียวครูแอนจะเอาไปทำอะไรได้ โลกไม่ได้สนใจหรอกว่าคุณสนใจอยากจะเรียนรู้เรื่อง parenting แต่คุณได้นำสิ่งที่คุณเรียนรู้มาทำอะไรให้เกิดขึ้นกับโลกใบนี้บ้างนั่นแหละนะคะ นั่นแหละคือสิ่งที่โลกอยากจะรู้นะคะ ดังนั้นการที่ลูกเรียนหนังสือเยอะๆๆๆอัดความรู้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 ไป ไม่ได้หมายความว่าลูกเราเก่งค่ะ แต่การที่ลูกเราสามารถนำสิ่งที่เรียนรู้กลับมาใช้ได้ค่ะ กลับมาที่จะเอามาใช้ให้เกิดประโยชน์ขึ้นในชีวิตประจำวันจริง ๆนะคะ หรือสามารถที่จะนำมาใช้ในการสร้างเป็นโมเดลธุรกิจทำรายได้ให้กับตัวเองนั่นคือสิ่งที่สำคัญมากยิ่งไปกว่า ที่เราจะเพียงแค่เรียนหนังสืออย่างเดียวนะคะ ดังนั้นคุณโทนี่แวกเนอร์หลังจากที่ได้ทำการวิจัยนะคะ ไปสำรวจไปสัมภาษณ์นักธุรกิจไปสัมภาษณ์ผู้ที่มีชื่อเสียง สัมภาษณ์บริษัทต่างๆ ที่ประสบความสำเร็จในการทำงานนะคะ แล้วก็สอบถามว่า 7 ทักษะหรือทักษะอะไรบ้างที่คุณคิดว่าเด็กในอนาคตเนี่ยควรจะมีที่จะสามารถที่จะ คุณจะรับเข้าทำงานแบบนั้นนะคะ ก็จึงออกมาเป็น 7 ทักษะเพื่อการอยู่รอดในอนาคตนะคะ เขียนลงอยู่ในหนังสือ The Global Achievement Gap นะคะ เราลองมาดูค่ะว่า 7 ทักษะที่คุณโทนี่แวกเนอร์เนี่ยได้นำเสนอมีเรื่องอะไรบ้าง 7 ทักษะเพื่อการอยู่รอดในอนาคต อันที่ 1 คือเรื่องของการคิดวิเคราะห์ และการแก้ไขปัญหาค่ะ การคิดวิเคราะห์และการแก้ไขปัญหาเป็นทักษะที่สำคัญสำหรับเด็กในอนาคตนะคะ ซึ่งน่าเป็นห่วงสำหรับกรณีที่ถ้า การเลี้ยงดูโดยส่วนใหญ่ เป็นการที่เกิดจากการสอนโดยพ่อแม่ เกิดจากการคิดโดยพ่อแม่ เกิดจากการที่พ่อแม่แก้ปัญหาให้ลูกเนี่ยค่ะ เด็กๆจะไม่ถูกฝึกเรื่องของทักษะการคิดวิเคราะห์และการแก้ปัญหาค่ะ หรือถ้าพ่อแม่เอาแต่บ่นค่ะ พ่อแม่ไม่ได้ชวนลูกในการคิดแก้ไขปัญหา ตรงส่วนนี้เด็กๆก็จะไม่ได้ฝึกคิดแก้ปัญหาด้วยนะคะ อันนี้ครูแอนก็ขอนำ parenting เข้ามาเสริม เพื่อที่จะช่วยในการที่จะช่วยคุณพ่อคุณแม่ในการที่จะพัฒนา7ทักษะนี้ให้กับลูกได้อย่างไรนะคะ ดังนั้นเองเนี่ยในการที่เด็กจะได้ฝึกคิดวิเคราะห์และแก้ปัญหาตรงนี้ค่ะ ก็เกิดจากการที่เหตุการณ์เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันค่ะ เกิดเหตุการณ์ขึ้น เพื่อนไม่เล่นด้วยนะคะ เราจะต้องชวนลูกในการที่จะคิด เอ๊ะ มันเกิดอะไรขึ้น น่าจะมาจากสาเหตุอะไรได้บ้าง เราคิดว่าเราน่าจะลองแก้ปัญหาด้วยวิธีไหนดีนะ ลองแก้แล้วก็ลองปรับปรุงลองพัฒนาดูค่ะนะคะ อันนี้เนี่ยเราถึงจะช่วยลูกในการฝึกคิดวิเคราะห์ และแก้ปัญหา ล้มแล้วก็ลุกค่ะ พลาดไม่เป็นไร พลาดแล้วอาจจะโดนหงุดหงิดบ้าง อาจจะโดนบ่นบ้างนะคะ แต่ว่าพลาดแล้วเราก็ยังลุกอยู่ค่ะ ยังไงก็ตามเราจะต้องลุกค่ะ ถ้าล้มแล้วล้มเลย ล้มแล้วก็ท้อใจ ล้มแล้วก็ไม่เอาแล้วไม่ทำแล้วเนี่ย ไม่มีทางที่เราจะลุกหรือเราจะเติบโตได้นะคะ ดังนั้นล้มแล้วก็ต้องลุกนะคะ เราจะต้องฝึกลูกในการที่จะแก้ไขปัญหาค่ะ แก้ทางนี้ไม่ได้ก็แก้ทางอื่น แก้ทางนี้ไม่ได้ก็แก้ทางอื่น ผิดแล้วผิดอีก ผิดแล้วผิดอีกก็ยังต้องแก้ไปเรื่อยๆค่ะ สุดท้ายเราก็จะทำถูกทางนะคะ ดังนั้นทักษะที่1คือเรื่องของการคิดวิเคราะห์และแก้ปัญหาที่เราจะต้องเตรียมฝึกลูกเราค่ะ นะคะซึ่งตรงส่วนนี้จะสามารถฝึกลูกได้อย่างไรโดยการที่พ่อแม่พูดน้อยลงค่ะและฝึกถามคำถามลูกให้มากขึ้นในการที่จะคิดวิเคราะห์หรือมองมุมมองของปัญหาที่หลากหลายนะคะรวมจนถึงอาจจะลดการให้คำแนะนำลงถึงแม้เราจะรู้คำตอบแต่ว่าการที่เรารู้คำตอบและเราบอกลูกแปลว่าอะไรคะแปลว่าเราเก่งลูกไม่เก่งนะแต่ถ้าเรารู้คำตอบแต่เราไม่ได้บอกลูกแต่เราลองฟังลูกและลองชวนลูกในการคิดวิเคราะห์นะคะถามคำถามให้ลูก ได้ลองมองเห็นหลายๆมุมและชวนลูกหาทางแก้ไขปัญหาเนี่ยค่ะลูกเราจะเก่งมากขึ้นเรื่อยๆและอาจจะเก่งมากกว่าเราด้วยซึ่งนั่นก็เป็นเรื่องที่ดีมากไปกว่าการที่ลูกเราเนี่ยจะต้องนั่งฟังแล้วก็ ทำตามที่พ่อแม่บอกอย่างเดียวนะคะอันนี้คือข้อที่1ค่ะมาดูทักษะที่2ค่ะที่เราจะต้องฝึกลูกเพื่ออยู่รอดในอนาคตทักษะที่2คือการรู้จักการทำงานเป็นทีมค่ะ เป็นทั้งผู้นำเป็นทั้งผู้ตามได้นะคะไม่จำเป็นที่เราจะต้องเป็นผู้นำอย่างเดียวเราจะต้องแบบเก่งอย่างเดียวเก่งทุกอย่างเก่งอยู่คนเดียวเก่ง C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  แล้วเราก็ไม่บอกใครเราก็ไม่พูดกับใครแล้วเราก็ไม่สอนใครเราก็ไม่อธิบายเพื่อนเราจะเก่งของเราเราจะรู้ของเราอยู่ตัวคนเดียวค่ะนะคะในอนาคตเองเนี่ยค่ะในการที่เราจะสร้างธุรกิจเนี่ยค่ะเราไม่สามารถที่จะเติบโตได้คนเดียวนะเติบโตเราเก่งคนเดียวเนี่ยเราก็คือ 100% ถูกไหมแต่ถ้าเราเอาความเก่งของหลายๆคนมารวมๆกันเนี่ยค่ะมันก็จะ 100% บวก 100% บวก 100% บวก 100% คนนี้อีก 50% คนนี้ 70% มารวมๆกันมันก็มากกว่า 100 ถูกไหมดังนั้นเองเนี่ยเราต้องฝึกให้ลูกรู้จักทำงานเป็นทีมบางครั้งถ้าไม่มีคนตามถ้าไม่มีคนนำเราก็เป็นผู้นำเสนอความคิดเห็นเสนอวิธีการแต่ถ้าเกิดสมมติว่ามีเพื่อนแสดงความคิดเห็นเราก็สามารถที่จะยอมรับฟังความคิดเห็นของเพื่อนได้เพราะว่าในเรื่องเรื่องนึงเนี่ยในคนแต่ละคนก็มองเห็นกันคนละมุมนะคะอย่างเวลาเรามองช้างถูกไหมอย่างที่เขาบอกว่าตาบอดคลำช้างตาบอดคนนึงจับได้หูก็บอกว่านี่แหละช้างตาบอดคนนึงจับได้หางก็บอกว่านี่แหละช้างตาบอดคนนึงจับได้งวงก็บอกว่านี่แหละช้างแต่จริงๆแล้วอะไรคะช้างก็คือความเป็นตัวช้างถูกไหมแต่ถ้าสมมติว่าเรายึดในความคิดของเราเพียงอย่างเดียวอะค่ะและเราไม่ฟังความคิดเห็นของคนอื่นเนี่ยเราก็จะไม่เห็นภาพของสถานการณ์ที่เกิดขึ้นจริงๆปัญหาที่เกิดขึ้นจริงๆหรือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงๆนะคะดังนั้นเนี่ยการที่ลูกเราสามารถที่จะรู้จักทำงานเป็นทีมค่ะบางครั้งเพื่อนๆนึกอะไรไม่ออกเราก็นำความคิดของเราขึ้นมาเสนอความคิดเห็นได้นะคะรวมจนถึงยอมรับฟังความคิดเห็นถ้าเพื่อนจะเห็นแย้งจากเราถ้าเพื่อนจะเห็นไม่ตรงกับเราหรือเพื่อนมีความคิดเห็นอื่นๆเนี่ยค่ะแล้วเรายินยอมที่จะรับฟังแล้วก็นำมาใช้ผสมหรือผนวกกับของเราเพิ่มมากขึ้นนะคะรับฟังความคิดเห็นสื่อสารกันนะคะเพื่อที่จะให้เห็นปัญหาที่ชัดเจนขึ้นและแก้ปัญหาเดินทางไปด้วยกันได้อันเนี้ยค่ะลูกเราจะสามารถที่จะประสบความสำเร็จในอนาคตได้และบริษัทต่างๆก็สนใจอยากจะจ้างงานคนเหล่านี้เพราะว่าสามารถที่จะทำงานให้ประสบความสำเร็จได้จริงๆโดยที่ไม่ใช่ว่าเก่งอยู่แค่คนเดียวค่ะการเก่งคนเดียวไม่สามารถที่จะประสบความสำเร็จในชีวิตได้นะอันที่3ค่ะ ความคล่องแคล่วและพร้อมปรับตัวค่ะนะคะ อย่างความคล่องแคล่วอันนี้ถ้าจะให้พูดถึงก็คือมีความรู้ในหลากหลายมิตินะคะ ไม่ใช่ว่าเราอย่างครูแอนเนี่ยเก่ง parenting เนี่ยจะ parenting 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 อย่างเดียวไม่ได้ควรก็ต้องมีความรู้ทางด้านทักษะภาษาอังกฤษบ้าง ทักษะการบริหาร ทักษะการเงิน ความเป็น parenting เนี่ยค่ะจะต้องรู้หลากหลายทักษะ ทักษะการฟัง ทักษะการสื่อสาร ทักษะการพูด ทักษะการเขียนนะคะ มีความคล่องแคล่วและสามารถที่จะปรับตัวได้ในหลากหลายสถานการณ์นะคะ ฉะนั้นเองเนี่ยเด็กในอนาคตมีความจำเป็นที่ต้องฝึกในเรื่องทักษะการปรับตัวค่ะ อากาศร้อนก็โอเครู้ว่าร้อนไม่บ่นค่ะ อากาศหนาวก็โอเครู้ว่าหนาวไม่บ่นค่ะ ไม่หงุดหงิดไม่งุนง่านไม่โมโห มีอาหารแบบไหนก็กินได้ค่ะ ไม่ใช่ว่าอันนี้ฉันก็ไม่ชอบ อันนี้ฉันก็ไม่เอา อันนี้ฉันก็ไม่ชอบ อันนี้ฉันก็ไม่เอา อันนี้ฉันก็ไม่ทำอันนี้ฉันก็ไม่อยากได้ อันเนี้ยค่ะ ถ้าเราไม่รู้จักปรับตัวไปกับตามสถานการณ์เนี่ยค่ะ ในอนาคตอยู่ไม่ได้ ในอนาคตก็จะมีความทุกข์ค่ะ สัตว์ต่างๆค่ะที่เติบโตหรือแม้แต่ว่ามีชีวิตรอดอยู่มาจนถึงปัจจุบันวันนี้อย่างเขาได้พูดถึงแมลงสาบเนาะแมลงสาบทำไมมีชีวิตอยู่ยืนนานมาตั้งแต่ยุคดึกดำบรรพ์เนี่ยมาจนถึงปัจจุบันวันนี้ เพราะแมลงสาบรู้จักการปรับตัวค่ะ ปรับตัวไปตามสถานการณ์ ปรับตัวไปตามสิ่งแวดล้อม ปรับตัวให้เหมาะสมและสามารถอยู่ได้ในสถานการณ์ปัจจุบันนะคะ ดังนั้นต่อไปแล้วเนี่ย มีความรู้ที่หลากหลายนะคะ มีความสำคัญรวมจนถึงทักษะการปรับตัวค่ะ สามารถที่จะยืดหยุ่นความคิดตัวเองได้ สามารถที่จะยืดหยุ่นอารมณ์จิตใจของตัวเองได้ แม้เราจะหงุดหงิดแต่ว่างานต้องเดินต่ออย่างนี้เป็นต้นนะคะ ดังนั้นเองเนี่ยเป็นทักษะของการฝึกและทักษะของการปรับตัว ทักษะหมายถึงการฝึกเราจะต้องทำไปเรื่อยๆนะคะ ดังนั้นเองเนี่ยเราเริ่มต้นฝึกวันนี้ลูกเราก็จะค่อยๆเรียนรู้ไปนับแต่วันนี้ไปเรื่อยๆนะคะ นี่เราผ่านไปแล้ว 3 ทักษะค่ะ เราลองมาดูทักษะที่ 4 นะคะ ที่พูดถึงคือเรื่องทักษะความคิดริเริ่มและการเป็นผู้ประกอบการค่ะถึงแม้ว่าครูแอนจะมีความเก่งหรือความเชี่ยวชาญในเรื่องของ parenting แต่ถ้าเกิดครูแอนไม่คิดริเริ่มที่จะทำสิ่งใหม่ๆนะคะครูแอนก็ยังจะยึดอยู่แต่ว่าฉันรู้ parenting ฉันอ่านมาแล้วแต่ฉันไม่ลงมือทำรวมจนถึงครูแอนเนี่ยเขียนแต่หน้าเพจแต่ครูแอนไม่เคยคิดจะเขียนหนังสือ ไม่เคยคิดจะพูดออกมา ไม่เคยคิดที่จะทำคอร์สออนไลน์ต่างๆ เหล่านี้มันก็ไม่ได้เกิดความคิดริเริ่ม มันก็จะทำให้ในส่วนของความรู้ของ parenting ที่ครูแอนอยากจะแบ่งปันให้กับคุณพ่อคุณแม่ท่านอื่นเนี่ยมันก็จะกระจุกตัวอยู่แค่มิติเดียวนะ แต่ถ้าเรามีช่องทางหรือมีวิธีการที่หลากหลาย มีความคิดริเริ่มที่จะทำรูปแบบใหม่ๆ อะไรใหม่ ๆ ขึ้น มันก็จะทำให้ตรงส่วนของ ความคิดเนี่ยมันก็จะกว้างไกลและสามารถที่จะ ขยายความคิดขยายธุรกิจต่อไปในอนาคตได้นะคะดังนั้นการที่มีความคิดริเริ่มและการเป็นผู้ประกอบการสามารถที่จะนำความคิดตัวนี้ค่ะมาใส่โมเดลธุรกิจลงไปทำให้สามารถสร้างรายได้ได้ก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะมีชีวิตที่มีความสุขและก็ประสบความสำเร็จไปได้ด้วยนะคะอย่างบางคนเนี่ยเป็นคนที่ชอบ introvert ชอบอยู่คนเดียวชอบนั่งทำเว็บไซต์ของตัวเองไปคนเดียวเนี่ยค่ะแต่ถ้าเกิดเราเอาแต่นั่งเล่นนั่งทำเว็บไซต์ของเราไปคนเดียวเนี่ยเราก็ไม่สามารถที่จะสร้างรายได้ได้แล้วเราจะประสบความสำเร็จได้ยังไงถูกไหมแต่ถ้าเราสามารถที่จะเอาโมเดลธุรกิจใส่ลงไปว่าโอเคฉันชอบทำเว็บไซต์ดังนั้นมีใครอยากให้ฉันทำเว็บไซต์บ้างล่ะฉันสามารถทำให้ได้นะและฉันสามารถทำให้ได้ตามความต้องการของคุณในหลากหลายรูปแบบได้อันนั้นแหละค่ะจะมีผลนะคะที่จะเป็นทักษะในอนาคตที่เด็กๆทุกคนควรจะมีนะมันไม่ใช่เรื่องของการเรียนเรียนเรียนอย่างเดียวมันไม่ใช่เรื่องของเกรดแล้วค่ะมันเป็นเรื่องของความคิดริเริ่มและสามารถที่จะ เขาเรียกว่าต่อจิ๊กซอว์ต่อเลโก้หลายๆส่วนเอามาประกอบกันเพื่อให้มันสามารถที่จะเกิดเป็นธุรกิจและประสบความสำเร็จมีรายได้ได้ในอนาคตถูกไหมนะคะดังนั้นทักษะข้อที่4ก็เป็นทักษะสำคัญที่ เป็นทักษะที่เด็กๆจะอยู่รอดในอนาคตมีงานการทำและมีอนาคตที่สดใสได้ก็จะต้องมีความคิดริเริ่มและมีทักษะของการเป็นผู้ประกอบการด้วยค่ะ ต่อไปมาดูทักษะที่5นะคะ พูดดีเขียนได้สื่อสารเป็นค่ะ เป็นทักษะพื้นฐานเนาะจริงๆแล้วเด็กๆก็ควรที่จะฝึกเด็กบางคนเนี่ยเป็นคนที่ไม่ชอบเขียนเราก็อาจจะหาวิธีการในการที่จะทำให้เขาสามารถที่จะสื่อสารออกมาได้นะในเรื่องของการที่ถ้าเกิดไม่ชอบเขียนใช้การพิมพ์ได้ไหมก็ไปฝึกพิมพ์สัมผัสค่ะหรือถ้าเกิดสมมุติว่าไม่ชอบการพิมพ์สามารถที่จะพูดออกมาได้ไหมอาจจะพูดแล้วก็อัดเสียงเอาไว้แล้วก็ค่อยให้คนที่ถนัดพิมพ์ไปพิมพ์ก็ได้นะคะดังนั้นโลกต่อไปในยุคอนาคตเนี่ยค่ะเราต้องสามารถพลิกแพลงปรับเปลี่ยนได้นะคะมีอยู่ครั้งหนึ่งค่ะครูแอนเคยเขียนไลน์คุยกับกลุ่มของ ชุมชนนะคะซึ่งก็อาจจะมี เขาเรียกว่าอะไรอ่ะผู้ใหญ่อยู่เยอะนะคะ พอเวลาครูแอนเขียนอะไรไปเนี่ย ก็จะเงียบไปหมดเงียบไปหมดนะคะจนกระทั่งถึงวันหนึ่งเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาไม่ถนัดเขียนในไลน์เลยทำให้ไม่สามารถที่จะเขียนคุยโต้ตอบกันได้บางทีมีเรื่องที่ต้องปรึกษากันนะคะเขาบอกเขาไม่ถนัดเขียนเลยไม่ถนัดเขียนลงไปในไลน์เลยเพราะเขามองไม่เห็นแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่งครูแอนก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถมีหลากหลายวิธีที่เราจะใช้ในการที่เราจะสื่อสารกันนะคะอย่างเช่นถ้าเราไม่ถนัดที่จะพิมพ์ลงไปในไลน์เนี่ยเราก็ใช้ในการเขียนใส่กระดาษค่ะเขียนได้เยอะเท่าที่ต้องการเลยแล้วก็ถ่ายรูปลงไปเนี่ยเราก็สามารถที่จะสื่อสารกับคนอื่นได้แล้วถูกไหมหรือแม้แต่ว่าการที่เราสามารถที่จะให้ลูกหลานนะคะช่วยพิมพ์คำพูดลงไปก็ได้หรือแม้แต่พูดอัดใส่ไมโครโฟนค่ะ อาจใส่ไมโครโฟนแล้วก็ ทำเสียงนะคะพูดแล้วก็ใส่ลงไปก็ได้มันมีได้หลากหลายวิธีค่ะนะคะดังนั้นเองเนี่ยเราไม่จำเป็นที่จะต้องใช้วิธีเดิมๆซ้ำๆค่ะเราสามารถที่จะหาวิธีพลิกแพลงที่จะใช้ในการที่เราจะพูดหรือว่าเขียนสื่อสารถึงคนอื่นต่อไปได้นะคะโดยที่ว่า คำพูดเนี่ยค่ะเราสามารถที่จะพูดดีนะคะฝึกที่จะสื่อสารฝึกที่จะพูดฝึกที่จะเขียนนะคะแล้วก็ฝึกการใช้คำไปเรื่อยๆต่อไปมาดูข้อที่6กันค่ะข้อที่6ที่เด็กๆเนี่ยควรที่จะฝึกทักษะนี้เอาไว้สำหรับการอยู่รอดในอนาคตนั้นก็คือเรื่องของการเข้าถึงและวิเคราะห์ข้อมูลและนำข้อมูลนั้นมาใช้ให้เกิดประโยชน์ได้จริงค่ะ ในการที่ปัจจุบันนี้เด็กๆเนี่ยสามารถที่จะเข้าถึงมิสกูลเนอะก็คือตัว Google เนี่ยเข้าถึงข้อมูลได้หลากหลายมันมีข้อมูลทั้งที่เป็นความจริงข้อมูลที่เป็นความคิดเห็นข้อมูลที่มันมีหลากหลายมากมายเลยบางอันก็เป็นข้อมูลปลอมด้วยนะคะดังนั้นเองเนี่ยเด็กๆควรที่จะฝึกที่จะเขาเรียกว่าค้นคว้าหาข้อมูลเองเป็นนะคะว่าบางทีเราอยากจะได้ข้อมูลแบบนี้นะคะเราจะหาข้อมูลจากที่ไหนได้บ้างไม่ใช่ถามพ่อแม่อย่างเดียวไงนะเขาสามารถที่จะเรียนรู้ว่าเขาสามารถที่จะเสิร์ชจาก Google ก็ได้สามารถที่จะหาจากหนังสือก็ได้สามารถที่จะไปถามผู้รู้ก็ได้หรือแม้แต่สามารถที่จะไปถามเพื่อนก็ได้นะคะดังนั้นการเข้าถึงข้อมูลแล้วก็เอาข้อมูลวิเคราะห์ของแต่ละคนเอาข้อมูลที่เราได้มาแต่ละคนเนี่ยเอามาวิเคราะห์ว่าจริงๆแล้วเนี่ยความจริงคืออะไรข้อมูลที่ถูกต้องคืออะไรสามารถแยกแยะข้อมูลได้ด้วยว่าข้อมูลอันไหนจริงข้อมูลอันไหนเท็จข้อมูลอันไหนเป็นข้อเท็จจริงข้อมูลอันไหนเป็นหลักฐานข้อมูลอันไหนสามารถเป็นข้อมูลอันไหนเป็นแค่ความคิดเห็นความคิดเห็นอันนี้น่าจะถูกความคิดเห็นของคนนี้นี่น่าที่จะเอ๊ะมันใช่หรือเปล่าเราควรจะไปหาข้อมูลอะไรเพิ่มเพื่อที่จะทำให้ตรงส่วนของข้อมูลที่เรานำมาใช้เนี่ยใช้ได้จริงๆนะคะดังนั้นเองทักษะของการที่เราจะเขาสามารถที่จะ รู้ว่าจะไปหาข้อมูลจากไหนนะคะเวลาเขามีความสนใจใคร่รู้เนี่ยเขาจะหาข้อมูลจากที่ไหนได้และข้อมูลอันไหนเป็นความจริงเนี่ยแล้วก็สามารถที่จะวิเคราะห์ข้อมูลได้นะคะนำข้อมูลเนี่ยมาใช้ให้เกิดประโยชน์ได้อันนี้เป็นทักษะที่เด็กในอนาคตจำเป็นต้องรู้ดังนั้นทักษะการที่เราจะท่องจำอย่างเดียวเพื่อที่เอาความรู้เก็บไว้ให้ได้เยอะๆๆๆๆๆเนี่ย ต่อไปไม่มีประโยชน์แล้วอะค่ะนะคะเพราะว่าถ้าเราเก็บความรู้ไว้เยอะๆแต่เราไม่สามารถดึงขึ้นมาใช้ได้หรือแม้แต่ว่าความรู้เยอะเกินไปเนี่ยแล้วก็งง apply ไม่เป็นตรงนี้เป็นสิ่งที่สำคัญนะคะที่เด็กในอนาคตจำเป็นที่จะต้องใช้เป็นแล้วก็ต้องรู้ด้วยนะคะซึ่งตรงส่วนนี้เราสามารถที่จะฝึกลูกของเราไปเรื่อยๆได้ค่ะนะเริ่มฝึกตั้งแต่ตอนนี้เขาก็จะเก่งตั้งแต่ตอนนี้ค่อยๆฝึกไปจนถึงวัยรุ่นจนถึงโตเขาก็จะเริ่มใช้ในส่วนของตัวข้อมูลได้เก่งขึ้นนะคะ ต่อไปเนี่ย ความรู้เนี่ยมันหากันได้ทั่วๆไปแล้วค่ะนะคะแต่เราจะต้องรู้ว่าอะไรคือความจริงไงนะเพราะว่าไอ้ความรู้ที่ได้เนี่ยมันมีทั้งความรู้จริงและความรู้ปลอมบางคนก็คิดแบบนี้ก็ทำคลิปขึ้นมาเลยนะคะความคิดเห็นของแต่ละคนบางคนก็คิดถูกบางคนก็คิดในมุมของเขาคนเดียวเนี่ยดังนั้นเราก็ต้องฟังความคิดเห็นให้หลากหลายมากขึ้นนะต่อไปทักษะการที่เราจะจำอย่างเดียวไม่ถูกแล้วนะหรือแม้แต่ยึดความคิดเห็นของตัวเราเองคนเดียวก็ไม่ถูกแล้วเราต้องสามารถที่จะรับฟังความคิดเห็นของคนอื่นได้ ฟังได้หลากหลายมิตินะแล้วก็สามารถที่จะนำข้อมูลทั้งหมดมาใช้ให้เกิดประโยชน์ได้จริงๆค่ะ นี่เราผ่านไปแล้ว6ข้อนะคะเรามาดูทักษะข้อที่7ค่ะคือความอยากรู้อยากเห็นและจินตนาการค่ะความอยากรู้อยากเห็นหรือความสนใจใคร่รู้เนี่ยค่ะ curiosity เนี่ยจะเป็นสิ่งที่นำทางให้เด็กคนหนึ่งเนี่ยเติบโตและอยากจะเรียนรู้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 ไป แม้ว่าเขาเรียนรู้ไปแล้วเขาผิดความอยากรู้ของเขาจะทำให้เขาอยากจะรู้ว่าเอ๊ะแล้วทำยังไงให้ถูกนี่แหละค่ะความสนใจใคร่รู้เป็นทักษะสำคัญในอนาคตจริงๆสำหรับเด็กที่จะเติบโตต่อไปนะคะเพราะว่าเขาจะเจอเส้นทางของตัวเขาเองถ้าเขารู้ว่าเขาชอบอะไรเขารู้ว่าเขาอยากจะเรียนรู้อะไรและเขาอยากรู้ว่าเขารู้ว่าเขาจะไปทางไหนตัวความสนใจใคร่รู้หรือความอยากรู้อยากเห็นจะเป็นคนนำทางเขาค่ะนะคะแต่ถ้าเราบอกว่าลูกจะต้องเป็นหมอเป็นวิศวะเนี่ยค่ะบางทีมันไม่ใช่สิ่งที่เขาอยากรู้พอถึงเวลาเขาเรียนจบมาแล้วเนี่ยมันก็ทำให้ความสนใจใคร่รู้ความกระหายใคร่รู้ของเขาตรงเนี้ย มันหมดไปอ่ะมันหมดไฟอ่ะนะคะเรียนจบมาแล้วคือหมดไฟไปเลยเพราะว่ามันไม่ได้มีอะไรที่อยากรู้จริงๆบางคนอยากจะไปเป็นนักดนตรีชอบร้องเพลงแบบเนี้ยนะคะดังนั้นเองเนี่ยเราก็ลองที่จะให้ลูกเนี่ยค่ะ หรือแม้แต่ลองสังเกตลูกในเรื่องว่าลูกสนใจทางด้านไหนนะคะอาจจะเป็นในส่วนของการที่ นำมาผสมผสานกับสิ่งที่เขาสามารถที่จะนำมาใช้ในอนาคตได้เราลองพูดคุยกับลูกในเรื่องนี้นะคะรวมจนถึงจินตนาการค่ะในอนาคตเองเนี่ยจะมีอาชีพต่างๆมากมายซึ่งเราอาจจะไม่เคยได้ยินนะคะแต่ว่ามันมีอาชีพเหล่านี้อยู่ในอนาคตหรือแม้แต่ว่าเราสามารถสร้างอาชีพนี้ขึ้นมาเองก็ได้ถ้าเรามีทักษะในเรื่องนี้จริงๆนะคะและเป็นผู้เชี่ยวชาญอย่างเราเนี่ยก็ไม่รู้หรอกนะว่าอาจจะมีผู้เชี่ยวชาญทางด้านการช่วยจำไง พอในที่สุดแล้วลูกเราเป็นคนชอบศึกษาเรื่องนี้ค่ะในที่สุดแล้วเขาอาจจะเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านนี้และสอนให้เด็กๆเนี่ยฝึกในเรื่องทักษะการจำให้เก่งขึ้นก็ได้นะคะหรือแม้แต่เราอาจจะไม่รู้ว่าลูกบางคนอาจจะชอบแต่งตัวอาจจะมีการแต่งตัวเวอร์วังอลังการสุดท้ายเขาอาจจะไปเป็นนักออกแบบเครื่องแต่งกายก็ได้ซึ่งมีคนไทยคนหนึ่งค่ะที่เป็นนักออกแบบเครื่องแต่งกายให้กับหนังฮอลลีวูดนะคะเราก็ไม่รู้เรื่องนี้ถูกไหมว่ามันเคยมีเรื่องแบบนี้ด้วยเหรอมีอาชีพแบบนี้ด้วยเหรอแต่มันมีค่ะมันมีจริงๆหรือแม้แต่มีบางคนที่เป็น นักทำเสียงประกอบภาพยนตร์ถูกไหมทำเสียงฝนตกทำเสียงของหล่นทำเสียง ตู้เย็นปิดเนี่ยค่ะมันเกิดจากการที่มี อาชีพนี้ค่ะอาชีพในการทำเสียงประกอบนะไม่ใช่อาชีพนักพากย์แต่เป็นอาชีพทำเสียงประกอบตามเรื่องนะคะรวมจนถึงบางทีก็ที่ครูแอนเคยเห็นมีอาชีพของ นักออกแบบสัตว์ประหลาดค่ะนักออกแบบสัตว์ประหลาดซึ่งเขาทำอาชีพนี้ค่ะส่งแบบสัตว์ประหลาดเนี่ยให้กับหนังฮอลลีวูดนะ นะคะดังนั้นเองเนี่ยต่อไปเองจินตนาการเนี่ยจะเป็นการเปิดโลกให้กับลูกนะคะ อาชีพอะไรๆก็สามารถทำได้ถ้าเขาในที่สุดแล้วเขารู้จักตัวของเขาเองนะคะว่าเขาชอบทำอะไรนะคะเขาอยากจะทำอะไรเขาสนุกกับการทำอะไรนะคะทั้งความอยากรู้อยากเห็นและจินตนาการเนี่ยค่ะจะนำทางให้ลูกของเรามีอาชีพทำในอนาคตและมีความสุขในการที่ได้ทำสิ่งที่ตัวเองรักและ ถ้ามีทักษะการเป็นผู้ประกอบการก็จะทำให้เขาสามารถสร้างโมเดลธุรกิจทำให้ตัวสิ่งที่เขารักเนี่ย นำรายได้กลับมาให้เขาได้ด้วยเช่นกันนะคะ วันนี้ครูแอนก็นำมาฝากในเรื่องของตัว 7 ทักษะเพื่อการอยู่รอดในอนาคตนะคะคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านก็ลองนำที่จะกลับไปฝึกให้กับลูกๆนะคะแล้วครูแอนก็อยากจะมีทักษะ ที่ครูแอนคิดว่าเด็กๆในอนาคตควรจะต้องมีด้วยเหมือนกันแล้วเอาไว้ครูแอนจะมาแบ่งปันกับพวกเราในคลิปหน้าอีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วกลับมาพบกันใหม่กับครูแอนในคลิปหน้าค่ะกับคุณครูแอนกูรูการเลี้ยงลูกแบบ happy happy แล้วมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะอย่าลืมกด subscribe นะคะกดแชร์กดไลค์นะคะหรือเขียนคอมเมนต์ที่จะเข้ามาพูดคุยกันค่ะมาเป็นเพื่อนร่วมเดินทางการใช้ชีวิตอย่างมีความสุขไปด้วยกันค่ะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ